กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาอัพพลังรบ ให้ทีมของเรานะจ๊ะ วันนี้เราจะมามีการอัพตัวเทพธิดา นั่นคือตัวนี้เลยนะครับ ตัวอาเกจิ แล้วก็ สัตว์ขี่ ทองอีกหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวมีตัวแผนการรบนี่เลยตัวผลงาน ผมมีกล่องอันนี้อยู่ กล่องเหรียญขุนพลแดงอะ นี่มีอยู่สิบกล่องเดี๋ยวเราค่อยมาเรียกเปิดกัน เดี๋ยวเรามาอัพเทพธิดาก่อนเลย เทพธิดาอาเกจิไม่ใช่อาเกจิดิขออภัยด้วยฮาจิฮิเมะ อันนี้อาเกจิ มีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดชิ้นมันใช้อยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อีกยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า เรามีกล่องเทพธิดาอยู่ อยู่ไหน อยู่ไหน กล่องชิ้นส่วนเทพธิดาแดง นี่ นี่เลย ฮาจิเมะ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมเมื่อกี้หนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า โอเค มา พลังน่าจะบวกไหม บวกดิ มันต้องบวกดิ ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ ปรับ ไม่บวกกว่าพลัง อัพดาวพลังไม่บวก แต่มันต้องอัพสมุดภาพเนาะ อัพสมุดภาพพลังบวก แล้วก็มันได้อันนี้มาเมื่อกี้เนี่ย นี่ มนต์วังหลัง พอเราอัพดาวไง เราจะได้ตัวนี้มา แต้มสนิทได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม แล้วก็กดรับไป แล้วเราสามารถอัพสัญญกรรมได้ พลังก็จะบวกมาพอประมาณหนึ่งเลยนะ เมื่อกี้ก็ หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบหกล้านสี่แสนนะ อันนี้ใช้ทีละสี่สิบ อันนี้มีหลบหลีก หลบหลีก เราเอาหลบหลีกดีกว่า แม่น เอาหลบหลีกก่อน หนึ่ง เอาทีละหนึ่งดีกว่า หนึ่ง เหลืออีกแปดสิบ แล้วเราเอาใส่ให้หลบหลีก ตับ อุ้ย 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 หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนี้มาเป็นแปดสิบเจ็ด เพิ่มมาเกือบเกือบสิบล้านอะ แค่มนต์วังหลังอะ ถือว่า เพิ่มมา พอประมาณหนึ่งเลยนะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ให้เราอัพอันนี้ได้ไหม เนี่ย อ๋อ ยังอัพไม่ได้ อันนี้ผมไม่มีไม่พอ ซื้ออันนี้ได้ไหม อ๋อ ซื้อไปแล้วนี่หว่า ถ้าไม่งั้นจะได้อัพให้ตัวที่มันคาอยู่อะ ตัวนี้ดิ เออ ตัวนี้มีอยู่ยี่สิบหก ไอ้ตัวไหนอัพพลังได้เนี่ย ตัวนี้ อัพได้ อัพไป โอเค แล้วก็ สัตว์คี อัพดาวสัตว์คี นี่ เสือวิญญาณ พลังน่าจะบวกนะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดล้านสามแสน ดูที่จะบวกมาประมาณเท่าไหร่ สัตว์ขี่ทองถ้าบวกเยอะ ไอตัวคิมิล่าถ้ามาในกิจกรรมใช้จ่ายสะสมอีก เดี๋ยวผมจะเอามาอัพให้มันเป็นหนึ่งดาว ตอนนี้คิมิล่ายังไม่มีดาวนะครับ เหมือนตัวเสือวิญญาณเลย ถ้าอัพแล้วพลังบวกเยอะ รอบหน้าเราก็จะใช้อีกนะครับ ถ้าบวกน้อยก็อาจจะดองร้อยถึงแปดหมื่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยใช้กันอีกทีนึง กดอัพไป ปรับ พลัง เอช พี บวกมาประมาณ หกหมื่น หกหมื่นสอง เอ ที เค สี่พัน อย่าง อย่างอื่นก็บวกมา สี่พันสองร้อยสามสิบหก เท่ากัน มี เอช พี บวกเยอะหน่อย หกหมื่นสองพัน พลัง แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด บวกมาประมาณ สามล้าน เกือบเกือบสี่ล้าน ถือว่าได้อยู่ ก็ยังได้อยู่ ถ้ารอบหน้ามาก็อาจจะใช้นะ สำหรับคิมิล่านะ โอเคนะครับ แต่เราต้องดองทองไว้เผื่อในตัว ไอตัวจับรางวัล มันเป็นตัวจับรางวัลที่มันเป็นตัว สุ่ม อีตัวตู้ยังไงวะ มันไม่ใช่กรงล้ออย่างเงี้ย เป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อืม มันจะเผื่อแบบมีตัวชิ้นส่วนขุนพลทองโผล่มาไง เราจะได้ใช้เพราะว่ามันใช้ทองค่อนข้างเยอะ อันนั้นอ่ะ สามหมื่น เกือบเกือบสี่หมื่นอ่ะ เราก็ต้องดองเผื่อเผื่อไว้นะครับ อันต่อมา มา เราเข้ามาที่กระเป๋า เลือก เดี๋ยวเราไปดูในแผนการรบก่อน ว่าเราต้องอัพอะไร ไม่ต้องครับ กดในกระเป๋าเลย เพราะว่ามีเครื่องหมายอยู่แล้วว่ามันต้องการอะไร นี่หนึ่ง อ่ะ เอามาหนึ่งเหรียญ อ่ะ เหรียญหนึ่ง ต้องการอะไรอีก อ่ะ แลกมาอีก เดี๋ยวไปดูนี่ว่าเรามีเหรียญสีส้มไหม ถ้าสีส้มต้องการอะไรได้แลกมาอีก เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันทิ้ง มา เหลือห้าอัน เหรียญ เหรียญนี่ เหรียญส้ม อ่า นี่มัน เหรียญขุนพลส้ม แบบสุ่ม เปิดมา โอเค เหรียญ เหรียญไม่มีแล้ว ขุนพลส้มหมดแล้ว เหรียญขุนพลสีม่วง อ่ะ เปิดมา โอเค ขุนพลฟ้ามีไหม เหรียญขุนพลฟ้าให้มีอยู่เจ็ดสิบเหรียญ เปิดไป โอเค เข้ามาที่แผนการรบมา เดี๋ยวไล่อัพไปที่อันนี้ตันแล้ว อัพไป เต็ม เต็ม เกือบเต็ม โอ้โห เยอะอยู่นะที่มีให้อัพอ่ะ อือหือ ปรับปรามตำนาน ต้องเลือก ต้องเลือก อืม เอ ที เค เอช พี อันนี้ใส่ไป อืม ป้องกันตำนาน อันนี้ใส่ไป อืมหืมป้องกันเยอะอยู่นะ อันนี้ใส่ไป นี่ใส่ไปเลย ไอ้พวกสีม่วงอะ เราซื้อได้อยู่แล้ว สีทองมีโดดมาอันนึง ใส่ไป ใส่ไป อันนี้จบไปแล้วหนึ่ง อืม ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟมี เอช พี สี่พัน มีอันนี้ ใส่ไป จริงๆ อัพ อัพไปเถอะ ยังไงก็ต้องอัพอยู่ดี เดี๋ยวเราต้องได้นี่ ไปเปิดกล่องอันนี้อีกดีกว่า ให้ใช้ตัวเหรียญ ไอ้นั่นแจ้งเตือนแล้วนะ แจ้งเตือนแล้ว เหรียญ เหรียญ สองเหรียญ อัพไป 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 ใส่ไปให้หมด โอเค เดี๋ยวไปดู ในเหรียญเนี่ยมันต้องการอะไรอีกอ่ะ อัพไป มา อันนี้พลังน่าจะบวกหลายอยู่ บวกหลายอยู่ อัพไป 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 หมดยัง หมดละ มา เปิด โอ้ย ล้านเก้า เปิด ล้านเก้า หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งแสน โอเค พลังคลิปนี้บวกมา พอประมาณถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ ก็ ก็ตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่วะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเนาะ อืม ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆ เพิ่มมาเกือบ เกือบพันสามอ่ะ อืม ได้อยู่ โอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจ้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ